ที่ประเทศบราซิลที่เมืองมาเนาส์นะครับเขามีรายงานว่ามีภาพแกะสลักหินโผล่พ้นขึ้นมานะครับในรอบ 121 ปี จากแม่น้ำเนโกร เป็นจุดที่ระดับน้ำเนี่ยลดลงไปต่ำที่สุดเป็นประวัติการณ์ในรอบ 121 ปี และทำให้ภาพแกะสลักหินโบราณเนี่ยปรากฏขึ้นมาริมฝั่งแม่น้ำคือด้านหนึ่งเขาบอกว่าก็เป็นเรื่องดีทำให้เราเห็นหลักฐานทางโบราณคดีที่โผล่พ้นขึ้นมาจากน้ำให้เราเอาไปศึกษาต่อ แต่อีกด้านหนึ่งที่บอกท่านผู้ฟังไปมันก็เกิดความไม่สบายใจว่าเฮ้ยน้ำมันลดแบบนี้เลยเหรอจนกระทั่งมันเห็นหลักฐานที่มันเก็บเอาไว้ใต้น้ำหลายร้อยปีนะโผล่ขึ้นมามันผิดปกตินะเขาบอกไม่แน่ใจเลยว่าพอเห็นสัญญาณแบบนี้แล้วเนี่ยแม่น้ำสายนี้จะสามารถหล่อเลี้ยงคนในพื้นที่ไปได้อีกสักกี่ปีซึ่งเป็นผลมาจากปัญหาภัยแล้งในเขตภูมิภาคอเมซอนของประเทศบราซิลหลักๆแล้วก็มาจากเรื่องของเหตุการณ์เอลนิโญที่ทำให้ระดับน้ำในแม่น้ำลดลงอย่างมากในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมา
ค่ะ อืม